ยังรอใจ ขอขึ้นมาเดี๋ยวจัดให้นะครับผม กดไลค์ like, ช่อง YouTube และเพจบ้านเพื่อนตราดไว้นะคะเรามีไลฟ์สนุกๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกวันเลยค่ะแล้วเจอกันนะคะ